Pick up the phone, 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 phone. Why you got me dancing on my own? Pick up the phone, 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 phone. Why you got me dancing on my own? Pick up the phone, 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 phone.
Eu de filme, tipo novela, cheia de charme, nada compara.
รถไม่แดง แรงวิ่งไม่มี แต่ไม่ใช่ที่เอมาเฟียฟอร์ด สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเอมาเฟียฟอร์ดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีรถหล่อๆ สวยๆ เท่ๆ แบบนี้มาให้ดูกันอีกเช่นเคยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวนี้ค่อนข้างเป็นตัว rare นะครับ ตัวนี้เป็น Ranger Sport นะครับ ในระบบขับ 4 ด้วยนั่นเองนะครับ เครื่องยนต์เขาอยู่ที่ขนาด 2.0 Single Turbo นะครับ 170 แรงม้า 405 แรงบิดนิวตันเมตรนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับในรูปลักษณ์เดิมของเขาเป็นสีดำนะครับ แต่บอกตรงว่าคันนี้wrap สีมาเป็นสีแดงด้านนะครับ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ในราคานะครับ เดี๋ยวขอบอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ 189,000 บาทที่แถมให้แบบนี้เลยนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ เริ่มจากส่วนด้านบนก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสกู๊ปนะครับ ปกติเราจะเห็นกันที่เป็นตัวม้าใช่ไหมครับ หรือเป็นตัวแรดนั่นเองนะครับ แต่อันนี้นะครับมาในรูปแบบที่เป็นตัวกระทิงนะครับ สามารถเลือกสีได้ก็อย่างที่ว่าครับคันนี้เป็นสีแดงนะครับ wrap สีแดงมาก็เลือกเป็นสีแดงก็ได้นะครับ หรือจะตัดเป็นสีดำเลือกได้หมดตามใจคุณลูกค้าเลยนะครับ มาในส่วนของด้านล่างนะครับ ในด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกระจังที่เป็น FORD นะครับ มีไฟ aux lamp มาให้ถึง 3 จุดนะครับ หรือไฟ AUX นั่นเอง สามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าอยากได้เป็นสีส้มแบบนี้หรือสีขาวก็สามารถเลือกสีได้ ส่วนไฟตรงนี้นะครับเป็น LED ก็สามารถเลือกสีได้เช่นกันนะครับ อยากได้เป็นสีน้ำเงินหรือสีขาวนะครับ สามารถเลือกได้ตามใจคุณลูกค้าเลย ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะครับ ไฟนี้ครับเป็นเอกลักษณ์ของตัว Next Gen เราอยู่แล้วนะครับ เป็นไฟ Daytime หรือ Daylight รูปลักษณะที่เป็น C cam นั่นเองนะครับ และมีระบบความฉลาดนะครับ ในการเปิดปิดไฟแบบอัตโนมัตินั่นเอง หรือแบบออโต้นั่นเองนะครับ มากันต่อครับในส่วนของด้านล่างนะ ตัวนี้นะครับเป็นชุดแต่งของ Victor นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นสเกิร์ตครอบเข้าไปนะ ไม่ใช่เป็นกันชนยกชิ้นนะ เป็นสเกิร์ตครอบนะครับ ถ้าเบื่อนะ การแต่งนะครับสามารถถอดออกได้ เราติดตั้งโดยช่างที่มีฝีมือชำนาญงานนั่นเองนะครับ ไม่ทิ้งคราบกาว หรือถ้ามีเพียงขัดออกนะครับ ไม่ทำลายสีตัวรถเดิมนั่นเองนะครับ ตัดมาเป็นสีแดงกับดำหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย แถมอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับ ลูกค้าชอบถามกันมาว่ารถป้ายแดงทำไมไฟขาดแล้วพี่ บอกตรงมันไม่ใช่ครับ เป็นระบบนะครับ มันเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ไม่ว่าจะเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้าย เลี้ยวด้านไหนติดด้านนั้น ด้วยความเร็วที่ไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มันช่วยติดให้แบบออโต้เลยนะครับ เดี๋ยวมากันต่อนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับมีลักษณะเด่นอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากตัวด้านบนเลยซุ้มล้อหรือคิ้วล้อนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดแต่งของ Victor เช่นกันนะครับ ในส่วนของตัว ชุดช่วงล่างของเขานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบบอิสระปีกนก 2 ชั้นนะครับ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับมากับแม็กนะครับขนาดขอบ 18 นะ หน้ายางเขาอยู่ที่ขนาด 265 60 R18 นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นยาง AT นะครับ วิ่งได้ทุกสภาพผิวเลยของดีเซนตินั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนดำนะครับ หรือถนนลูกรังนะครับ เที่ยวได้ลุยได้นะครับ อเนกประสงค์ก็ว่าได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะแถมอีกนิดนึงครับ ตัวนี้เนื่องจากเป็นตัว Ranger Sport นะครับ ระบบโช้คของเขาจะเป็นแบบ monotube นะครับ monotube คืออะไรครับ คือตัวแก๊สกึ่งน้ำมันนั่นเองครับ เมื่อใช้ความเร็วสูงจะทำให้รถนิ่งนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าใช้ความเร็วต่ำนะครับ ก็จะสามารถเข้าโค้งได้ดีนะครับหนึบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ กับแม็กนะครับเห็นไหมครับ สีดำตัดแดงหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยเป็นของ Oasis นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับว่าคันนี้มีอะไรบ้างเนาะนะครับ เดี๋ยวเชิญมาดูด้านข้างได้เลยครับว่ามีอะไร ตัวนี้นะครับมีครอบมือจับนั่นเองนะครับ นอกจากหล่อแล้วนะครับ ประโยชน์เขานะครับช่วยกันรอยนะครับ ในส่วนของเล็บนะครับ กุญแจนะครับรอยกุญแจเวลาเราล้วงเนี่ยครับทำให้ไม่โดนตัวสีรถหรือสีที่เรา wrap มานั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปชมกันภายในอีกนิดนึงนะครับ นะครับ ภายในของเจ้าตัวสปอร์ตขับ 4 นะครับ หน้าตาก็จะหล่อๆแบบนี้เลย เป็นหนังทั้งหมดนะครับ ส่วนของหน้าจอเขานะครับ จะอยู่ที่ขนาด 8 นิ้ว และหน้าจอ Sync 4A อยู่ที่ขนาด 10 นิ้วนั่นเองนะครับ สามารถรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ มีระบบ สั่งสตาร์ทรถและปลดล็อกหรือล็อกรถได้นะครับ เช็คพิกัดตัวรถได้ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับ ผ่านแอป Ford Plus นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับ มากันต่อนะครับในส่วนของคันนี้นะครับ จัดเต็มแน่นอนนะครับ กับตัวครอบฝาถังนะครับที่เป็นคำว่า Ranger นั่นเองนะครับ และเท่านั้นไม่พอ ลูกค้านะครับ ติดสติกเกอร์เพิ่มเติมเข้ามาเป็นคำว่า Raptor นะครับหล่อไหมเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ และในช่วงด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวพามาดูว่าด้านท้ายของคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ด้วยความที่ลักษณะเด่นของเขานะครับ ตัวนี้เริ่มจากไฟก่อนเลย เป็นไฟแบบ LED นั่นเองนะครับของเจ้าตัวสปอร์ตเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ติด roll bar มาเพิ่มเป็นแขนยาวหรือที่ยอดฮิตเรียกกันว่าแขนปืนกลนั่นเองครับ ตัวนี้นะครับจะมีทั้งไฟเบรกนะครับและไฟถอยหลังให้ด้วยนะครับ ส่วนไฟของเขาอันนี้เป็นไฟเดิมจากโรงงานก็มีมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นฝาท้ายแบบ Easy Lift หรือผ่อนแรงนั่นเองนะครับ เบานะครับ มีน้ำหนักที่เบานะ คุณผู้หญิงสามารถยกได้นะครับ เด็กตัวเล็กๆก็สามารถเปิดได้นะ น้ำหนักเบามากนะครับ ชุดแต่งเพิ่มเติมเข้ามาที่มีคำว่า FORD ทำสีเพิ่มเติมเข้ามาเห็นไหมครับ ตัวนี้ลักษณะเด่นพิเศษนะครับ มันจะอยู่ใน Raptor นะครับ F150 นะครับ เป็นชุดแต่งของเจ้าตัว Raptor นั่นเอง ก็สามารถติดตั้งในตัวของ Ranger Sport ได้เช่นกันนะครับ และในส่วนของด้านท้ายเพิ่มเติมอีกนิดนึง ตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Ranger นะครับ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามานะครับ สามารถเลือกได้นะครับ อยากได้เป็นสีด้านแบบนี้เพื่อให้เข้ากับตัวรถ หรืออยากได้เป็นสีดำเงา ก็บอกเอได้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าตัว Ranger Sport ขับ 4 คันนี้นะครับ เรียกได้ว่าแต่งเต็มแน่นอนนะครับ ใครอยากได้แบบนี้นะครับ เอบอกเลยนะครับ ราคา 1,089,000 บาท เอจัดให้หมดนี่เลยนะครับ ใครสนใจสามารถติดต่อเอได้ที่เบอร์ 95 5652 นะครับ หรือแพลตฟอร์มที่ขึ้นให้ดังด้านล่างนะครับ อยากได้แบบไหนมาคุยกันปรึกษากันนะครับ คิดไม่ออกบอกเอนะครับ เดี๋ยวเอเป็นคนตอบโจทย์ให้ ในส่วนวันนี้เอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Got a drum kit with a dick in this bitch. If you walk in the store, how much you spending in this bitch? We don't love these hoes, we just love counting strips. I've been feeling presidential round with the windows tints. I don't want no more new friends, I need more Franklins. I don't hang with no.